ตามรอยพ่อเข้าวงการขมิ้นลูกสาววัย 17 ของป้าง นครินทร์ กิ่งศักดิ์ กลายเป็นนักร้องแล้ว แต่ล่าสุดวันนี้ก็มีข่าวว่าขมิ้นในวัย 17 ปีได้กลายมาเป็นนักร้องในสังกัดค่ายจีนี่ เร็คคอร์ดเรียบร้อยแล้ว โดยขมิ้นได้แจ้งไว้ในอินสตาแกรมของตนเองว่า ตอนนี้ขมิ้นได้เป็นหนึ่งในศิลปินของค่ายจีนี่ เร็คคอร์ดแล้ว วันพฤหัสที่ 8 กันยายนนี้ ทุกคนจะได้รับชมทีเซอร์เพลงแรกของขมิ้น ขอฝากผลงานชิ้นแรกไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขมิ้นดีใจมากเลยที่พี่ๆทางค่ายต้อนรับขมิ้นอย่างอบอุ่น ขอบคุณจีนี่ เร็คคอร์ดจากใจค่ะ ขณะที่ใน Facebook ของคนเป็นพ่อ พ่อป้างก็บอกว่า ไอวัยรุ่นขมิ้นเข้าค่ายจีนี่ เร็คคอร์ดในเครือ GMM Grammy แล้วนะ อีก 2 วันจะมีทีเซอร์มาเรียกน้ำย่อยกันครับ มันมัวแต่ทำดนตรีลืมไปว่า เมื่อปีกว่าที่แล้ว ไอวัยรุ่นตัดสินใจว่าเธอรักดนตรีซะจนอยากเรียนในคณะดนตรี เธอก็ไปสอบเทียบ แล้วก็ไปสมัครที่คณะดนตรีของมหาวิทยาลัยรังสิตเพียงที่เดียว ด้วยเหตุผลว่า ทันสมัย ใกล้บ้าน เพื่อนซี้ที่สุดสมัยเรียนอนุบาลเรียนด้วย ตอนนี้ก็เพิ่งเป็นน้องปีหนึ่งหมาดๆ ส่วนใครที่เคยติดตามผลงานศิลปะการวาดของเธอ ผมคิดเล่นๆว่า วันหนึ่งเขาน่าจะวาดออกมาแบบงานอดิเรก แล้วเราก็อาจจะได้เห็นอีก ตอนนี้ก็หวังว่าศัพท์สำเนียงงานหลักของเธอจะสร้างความสุขสุนทรีให้ผู้คนได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องบอกว่างานนี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆจ้า